นะครับ เว้าแล้วล่ะบ่ เว้าแล้วล่ะบ่เนี่ย
ครับ ตอนในใจครับ
ในใจ อ้าว โอเค เอาในใจครับ ขอบคุณพระเอกเต้หลายนะครับเด้อครับ วันสงกรานต์มาในพระเอกเต้มารดน้ำหดมือให้คนแรกได้ไหมครับ ให้พระเอกเต้มีชื่อเสียงโด่งดังเด้อ ร่ำรวยร่ำรวย รอรอ เฮงเฮงรวยรวยปังปัง อยู่กับเป็นพระเอกวงหมอลำเพชรลำเพลินไปนานๆนะพระเอกเต้เด้อ อ้าว ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อ้าว พี่น้องครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายรัก FC หมอลำเพชรลำเพลินสู่คู่สู่คนครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงตู่ ป้าหน่อยสายจ๊วดคือเก่าครับพี่น้องครับ พบกันวันนี้อยู่ลานเพลินโรงเรียนบ้านคุยค้อนะครับพี่น้องครับ อำเภอจังหารบ่ จังหวัดร้อยเอ็ดได้เป็นครับพี่น้อง มื้อนี้วันที่ 15 เมษายน พุทธศักราช 2567 ขณะนี้เวลาประมาณ 1 ทุ่มกว่าๆ ครับ ขณะนี้ทีมงานพากันทำอะไรเซลๆ ครับพี่น้องครับ มาเบิ่ง มาเบิ่งพี่น้องครับ สงสัยเพิ่นแจกทิปบ่ FC ทางไหนมาแจกทิปพวงมาลัยบ่ครับ เพิ่นจะไหนครับ นะ วันที่ 15 เนี่ยนะ สรงน้ำพระ แล้วก็สรงน้ำคน ซุ่มเย็น ซุ่มเย็นเพื่อความเป็นสิริมงคลกับทีมงานหมอลำเพชรลำเพลิน แล้วก็ลูกทีมหมอลำเพชรลำเพลินสู่คู่สู่คนครับ ให้อยู่เย็นเป็นสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ ตอนนี้เพิ่นก็สิเอาทีมงานอาวุโสมานั่งให้ลูกๆ เพิ่นได้หดน้ำหดในครับ ตอนนี้ก็สิเข้าแถวกันอยู่ครับ เป็นระเบียบเรียบร้อย เข้าแถวในการรดน้ำ บ่ได้ดำหัวนะครับ รดไม้รดมือครับพี่น้องครับ เอา ดีแล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับผม ครับผม ครับผม โอ้ จวดจวดจวดจ้าครับ มีแต่มือยูทูบปังๆ เออ นางเอกน้อยคือประมาณนางเอกน้อยครับ
ตั้งแต่สดใสพร้อมเขาทา
เอาละว่าจะเอายังครับ
ครับว่าถ้าเฒ่าพร้อมสดใสพร้อม
รถละบ่ รถละบ่น้ำนะ
ถ้าสุดท้ายหมู่ก่อน คิวยาวๆ อยู่ครับ
โอ้ คิวยาวๆ อยู่ครับ เอา รถไปทางไหนเนี่ย ไล่ไปทางไหนเนี่ย ตอนนี้ทีมงานผู้บริหารกับนำทีมงานโดยผู้ใหญ่บ้านมนาชัย และแม่พร แม่เจ้ย ป้าหน่อย จานซอ แม่ปอ แม่ปวงครับ มานั่งประดับให้ลูกๆ หลานๆ ทีมงานได้รดน้ำเพื่อความเป็นสิริมงคลครับ สุขภาพร่างกายก็มีพระลงมาให้รดพร้อมครับครับ มันเป็นประเพณีทุกปีครับพี่น้องครับ วันที่ 15 เพิ่นสิก็สิมีการมาเอาพระลงมาให้ลูกๆ ได้สรง <laughs> ได้กราบ จัดแจงดีเลยพี่น้อง เมื่อเช้าเนี่ย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เมื่อเช้าเล่นไล่คนหน้าเวทีไปแล้วเป็นธรรมดาดิ โดดลงมาหน้าเวทีนึกว่าเฮ็ดหยังครับพี่น้อง โอ้ แน่นอนครับนี่ อันนี้เสื้อผ้าไม่เปียกเลยคนนี้นะครับ ไม่เล่นสงกรานต์เลยครับนี่
ไม่ใช่
น้องโม่ก็กำลังไลฟ์สดอยู่ครับ น้องนิโน่ก็ลงมาแล้ว น้องนีน่า อาภัสราน้อยกำลังเอา <laughs> เอา ขึ้นไล่มาจากไหน ไล่มาจากพุ่นบ่ ไล่มาจากพุ่นบ่ ครับผม ครับผม โอ้ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะลูกเด้อ อยู่กับเพื่อน เพื่อนไประดูนานๆ เด้อ ให้ร่ำให้รวยครับ จวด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  <laughs> โอ้ ไล่มาแต่อาวุโสพุ่น อาวุโสไล่มาทางพี่ นึกว่าจะไล่มาแต่พุ่น ไล่มาแต่พุ่นมาก่อนเนาะ เอา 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 จวดจวดจวดครับพี่น้องครับ สำหรับวันนี้ครับ เอาแม่ คุณแม่ได้ คุณแม่ไปเลย
มีใครจะ
น้องเมย์ น้องเมย์
ครั้งละ 100 ค่ะ
น้องเมย์ คุณแม่นะไม่เห็นทาแป้งให้คุณแม่นะ แม่ยังไม่ขาวเลย
ครั้งละ 100 ค่ะ
ครั้งละ 100 บ่ เอา เอา จวดๆ ครับ ตอนนี้ครับ กำลังทำพิธีรดด่วนบ่ได้ครับ เพราะว่ายังบ่ครับ เอ้า เพราะว่าเฮาสิได้ไปเตรียมในการทำการแสดงพร้อมนะครับพี่น้อง เฮาพอมีเวลากำลังจวดๆ จัดๆ ครับ นี่ครับ
เทิงเฒ่าเทิงบ่ ทุนไถบ่
เบิ่ง เดี๋ยวขออนุญาต ขออนุญาตนะ เดี๋ยวมาฟังอันผู้ใหญ่บ้านให้พรลูกๆ ว่าจังได๋ครับ ฟังเสียงกันหน่อยนะครับ
สุขสันต์วันสงกรานต์ สุขสันต์วันสงกรานต์ ดีมีแฮงทุกคน
น่ะ ฟังเสียง ฟังเสียงจังหน่อยนะครับ ฟังเสียงผู้บริหารให้พร
กิจกรรมนี่เฮ็ดทุกๆ ปีครับ
ครับผม
รดน้ำดำหัว
ครับ
ก็จะมาขอพร
ครับผม
เอา
เป็นมือใส่เนาะ
ครับพี่น้อง พระครับ โอ้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์พี่น้องครับ คู่วงหมอลำเพชรลำเพลินนะครับพี่น้องครับ บ่ว่าสิเป็นพระประกรณ์พร แล้วก็บ่ว่าสิเป็นพระพิฆเนศ พุทธรูปครับ หลายสิ่งหลายอย่าง แล้วก็หลวงพ่อสงกรานต์ครับ ตามปกปักรักษาลูกหลานทีมงานครับ ให้ปลอดภัยแต่ละงานแต่ละนั่นครับ บางทีก็สิเป็น นี่คือยายเจ้ย คนนี้คือยายเจ้ย หน้าตาคือยายเจ้ย เป็นหยังก็ยายเจ้ยบ่นี่ เป็นหยังบ่นี่ อ๋อ ผู้ใดพี่น้อง ผู้ใดคือสวยเลย รู้สึกว่าอวบอั่นขึ้นกว่าเดิมมากเลย มีสีมีสัน รู้สึกว่าอวบอั่นขึ้นกว่าเดิมมากเลย สวย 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 สวยครับ พระเอกสาวเฮาครับพี่น้อง ด้วยกัน ครูชาว่าไงครูชา
ตายแล้ว เสียงคือยังฮอดสอดเสียงเนาะ เฮาพันเสียงฮอดสอดเสียง
เสียงแมวหน่อย
แงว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 
ตายแล้ว ใกล้แล้วครับพี่น้อง ใกล้แล้ว ใกล้สิหมดแล้วล่ะครับ พอดี 10 นาทีพอดีครับพี่น้อง กับบรรยากาศการรดน้ำลูบหัวครับ <laughs> ไม่แม่นรดน้ำดำหัวครับ แต่เพิ่นว่าฟ้าฮ้อง ลูบน้ำดำหัว รดน้ำดำหัว จังหมายว่า <laughs> โอ้ โถ่ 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 เอา โอ้ย เอาแต่ละแสบตา ผู้ใดล่ะ ผู้ใดล่ะ ผู้ใดมาเบิ่งดู ผู้ใด ผู้ใด ผู้ใดล่ะ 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 เฮ้ย คือจะแก้แค้นคักนี่ ผู้ใดวะ ฮะ ฮะ ผู้ใด ผู้ใดนี่ ผู้ใดนี่ ฮะ ผู้ใดผู้ใดผู้ใด
ไปส่งน้ำพระก่อน
ส่งก็ยังจ้าลอยส่งก็ยัง
ส่งน้ำพระก็บอกน้องๆนักดนตรีไปส่งน้ำพระก่อนค่อย
ว่าพระเอกปากขึ้นหน้าใสแท้บ่มีคนปาแป้งให้บ่น้อว่านี่เนาะ คนละรอเดี๋ยวมีผู้สาวปาแป้งให้ได้บ่
ไปหาพระก่อน
พระเอกปากพระเอกพล
อันนี้ทุกคน
พระเอกเต้พระเอก
เข้าไปหาพระเลย
สมายเต้าพล
นางเอกค่ะ
อันนี้เต้าอย่างเต้าทัชชา
ใส่
เต้าเบล
เต้าเจ้ยสอง
เต้าใจสอง เป็นอะไรกันยายเจ้ยถามจริงๆ
เป็นเงายายเจ้ย
เป็นน้องบอกน้องสาวบอก
เป็นเงา
บ่จ้าเป็นเงาจ้า
น้องชายยายเจ้ย
เป็นเงาเล่า
เอาเฮ็ดเสียงเว้ายายเจ้ยให้ฟังหน่อยสิ
เฮ็ดบ่ได้
เอาเป็นหยังหน้าตาคือเลยนะ
เอาหนูเป็นเงาแม่หนู
บ่
คนละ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 
คน
เต้า
เพลงยังก่อนร้องคือเสียงดีวัยรุ่นเนี่ยขอเสียงวัยรุ่นเพลงยังก่อน
เต้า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 
เพลงยังก่อน
อ๋อเพลงก่อนโอ้ลักสินหัวนะกัวน้อง
เอ้า บ่แม่นอันที่ว่าเห็นร้องกันเลย
บ่หมดแน่ลักสินหัวนะกัวน้องกันดิ
บ่อันออกอัลบั้มแล้วบ่ออกแล้วบ่
เขาสิใกล้สิแล้วล่ะ
แต่ยังบ่ได้ร้องอยู่
ก็ไปอัดแล้ว
ครับผม
อัดแล้วคนนี้คือรอเรียบเรียงใส่ดนตรี
เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้อาจารย์ลอยนะครับเด้อรักซีนงัวในครัวน้องโอ้ย
ครับ ครับปากใบประกาศอาจารย์ซอ
ครับผม
นะครับในค่ายลำเพลิน
Official
นี่ล่ะ
Music
อัน
Record
แมนครับกัน ให้ แลกตาเป็นคนลง
โอ
ช่
้
องอันเพชรลำเพลินเอา
บ่ได้ช่องร่องช่องอาจารย์บ่
บอกผมสิไปตัดลงต่างหาก
โอ
ครับแต่ว่าคือเต็มเพียงเอาไปลงให้แลกตาลงให้
้ เครือข่าย ครับผม
ครับต้องลงช่องหลัก
เอา
ให้
เมื่อใดสิลงจัง
ยังบ่ทันทราบอยู่ครับว่าตอนนี้ก็รอทางด้านของอัดเขาตัดแล้วกัน
จังแจ้งกันเทื่อนึงเนาะ เมื่อใดจังอันจัง
ครับ
เทื่อนึงจังให้พี่น้องไปปั่นซอยกัน
ติดตามทางเพชรลำเพลิน
ครับผม
ละลักเส้นหัวในหัวน้อง
หัวหน้าตลกเขาครับ นิโน่ว่าไงนิโน่รดน้ำยังนี่ เอายังดำหัวแล้วยัง เนี่ยอาจารย์ก็ลืมซื้ออีกแล้วดิจำซื้อยากอาจารย์แม่นไปจังก็
แม่มครับ
อาจารย์แม่มโอ้ยครับ
จันมอมแมม
มอมแมมมอมแมมมอมแมมครับ โอ้มันนี่ สีแหบขึ้นสมานแต่มันนี่ได้ทิปเด้มันนี่ มีผู้ใหญ่ใจดีให้ทิป5,000 คะแนนนะบัดนี้ โอ้เดี๋ยวอยู่ไสสิเอาไปให้เลยอยู่ไสกำลังเฮ็ดพวงมาลัยให้อยู่ไสนี่ เอาก็มีคนเอามาให้เนาะจังว่าเนาะ อยู่นั่งอยู่ตรงไหน นั่งอยู่ตรงไหนนั่งอยู่ตรงไหน นั่งอยู่รถบ่ เดี๋ยวจะไปหาเดี๋ยวจะไปหา โอเคโอเค
ลุงตู่เสียมาไล่ให้แหบสี
เอา บ่มีคน FC โอนกันมาให้ทำอะไรให้
โอ้ให้แหบสี
ครับผม
โอ้ยล่ำก็บ่ได้ล่ำเนาะกูมาเงินคนเถอะเนาะ
มัน มาจริงเลยเนาะจะโกหกไปทำไมเนาะ
ล่ำก็บ่ได้ล่ำตลกก็บ่ได้เล่นได้มาไล่เสยบัดนี้แม่
เขาว่า คนทำดีเพื่อวงเหรอว่าคนทำดีเพื่อวงเนาะ
โอ้ ยทำดีนะมายางรอเล่นซื่อๆโอ้ยเนาะ
โอ้
อะไรบ่หยอกเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
อันธนาการ 5,000 คะแนนครับจากผู้ใหญ่ใจดี
5,000เลยเด้
รุ่นมาแรกครับ
ปาโธ่แน่นอนเด้อ
ไม่ธรรมดานะครับ
แน่นอนแน่นอน FC เฮา
แน่นอนบ่แน่นอนบ่
สุดยอดเอา
คนเมืองเพิ่นเห็นอยู่ครับ
การแบบ
อาจารย์ต้อมครับมือกีตาร์ครับ
ทดสอบเช็ค
อาจารย์เมย์นะครับน้องเมย์
โอเค อันนี้โอเคครับ ขอบคุณครับ
อาจารย์อ้อน ห้ามฮ้องคุณแม่ได้เพราะว่าอายุยังบ่ฮอด
มันยังเด็ก
ขอเวลาเท่าไหร่ก็ขอเวลาอีก 5 ปีเนาะ
ขอเวลาอีก 5 ปีนี่สิเป็นผู้เฒ่าให้
จะสิเป็นคุณแม่เนาะ
ก็จะเป็น 40 พอดี
สวัสดีครับ
โอ้ พระเอกเกาหลีทางไหนนึกว่าผู้ใด
แล้วร่วมแป้งครับ
บ่ โอ้ย แสดงว่ารอกว่าหมู่เลย หน้าตาเนี่ยมีคนทาแป้งให้ผู้เดียวแสดงว่ารอกว่าหมู่เลยนี่ โอ้
บ่แกล้งเขาเลยครับ
แกล้งเขา โอ้
บ่แม่นดอก ลุงตู่หาตัว เขาเจ้าโอนมาไล่ไป 5,000
ตั้งอยู่ไสจะไปหา
หยังสะดอกว่า
นั่งอยู่รถคันนี้เห็นบ่แม่นดอกนะรถคันนี้
เออ
ดอก 5,000
อย่าไปบอกอื่นหาบ่เห็นได้ สวดได้สิเฮ็ดคลิปนะ สิเฮ็ดคลิป
เบิดปีกูบ่เคยมีมาไล่ฮอดพันจักเทื่อ
สวัสดีพี่น้องชาวบ้านคุยค้อ พี่น้องชาวตำบลดินดำ
ตอนนี้ใกล้สิแล้วแล้วครับพี่น้องครับ ใกล้สิแล้วแล้ว ใกล้สิแล้ว
นะครับ
เอา จุดๆ จัดๆ ครับ
วันนี้นะครับเป็น
เอา โอเคครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้คือสิฝากพี่ฝากน้องสำหรับนะครับเด้อ ความเคลื่อนไหวของทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินครับ ของการแสดงในของวันที่ 15 เฮากะได้เอาพระมา
วันนี้นะครับ
รดน้ำพระให้ชุ่มเย็น แล้วก็รดน้ำผู้มีอายุครับ ไล่ลงไป อาวุโสลงไปครับ ตอนนี้ก็ใกล้แล้ว ใกล้แล้วครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ ร่ำรวยตลอดปี โชคดีและมั่งมีตลอดไปเลยพี่น้องเด้อ เจอกันคลิปหน้าครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจในการคลิปต่อไป คือเก่าครับพี่น้องครับ จวดๆ ครับ
อันนี้คือพอ